จุดต่อไปนะคะ จุดที่ 9 นะคะ 5 ถึง 9 วัดลงมา 1.5 เซนเป็นจุดที่ 9 จะหาสี่เหลี่ยมคางหมูกันนะ จุดที่ 9 นะคะ 1.5 เซนวัดลงมานะคะ ส่วนจุดที่ 10 นะคะ จุดที่ 10 ให้วัดระยะ 6 ถึง 8 ตรงนี้ได้เท่าไหร่แล้วก็หาร 3 นะคะ คือแบ่ง 6 กับ 8 ออกเป็น 3 ส่วนเท่าๆกัน 9.6 ก็ประมาณ 3 กว่านิดๆ 3 กว่านะคะ 3 ประมาณนี้นะคะ แบ่งให้ได้ 3 ส่วนนะ เอาจุดตรงนี้เป็นจุดที่ 10 นะคะ พอได้เสร็จนะคะ 10 จุดที่ 11 จาก 4 นะคะ วัดลงมานะคะ ประมาณ 1.5 เซนนะคะจำได้ไหมคะ จุดที่ 9 5 ถึง 9 วัดลงมา 1.5 จุดที่ 10 แบ่ง 6 กับ 8 ออกเป็น 3 ส่วนเท่าๆกัน กำหนดจุดข้างบนเป็นจุดที่ 10 จุดที่ 11 จาก 4 วัดลงมา 1.5 เสร็จแล้วก็ลากเส้นสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ จากจุดที่ 1 ถึงจุดที่ 10 จากจุดที่ 10 ถึงจุดที่ 11 จาก 11 ถึง 9 นะคะ แล้วก็จาก 1 ถึง 9 เป็นไงคะ สี่เหลี่ยมคางหมูทำไมต้องเป็นสี่เหลี่ยมคางหมู เพราะว่าดูด้านนี้นะคะ จะต่ำข้างนี้จะสูง ตรงมุมสังเกตตรงมุม เราจะกำหนดฝั่งนี้เป็นแขนแผ่นหน้า กำหนดฝั่งนี้ฝั่งจุดที่ 9 เป็นแขนแผ่นหลัง เราจะสร้างแผ่นหน้ากับแผ่นหลังไปพร้อมๆกันนะคะ